เสื้อมาแล้วนะครับผมท่านใดสนใจนะครับอยากได้ก็นี่เลยนะครับ จะเป็น Chang Surin นะครับสีเหลืองนะครับท่านใดสนใจนะครับก็ข้างหลังก็จะเป็นธาตุช้างนะครับกับ Chang Surin นะครับท่านใดสนใจนะครับเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายนะครับในการเดินทางนะครับก็ สามารถติดต่อ ไอ ดี ไลน์ ผมได้เลยนะครับตาม ไอ ดี ข้างล่างนี้นะครับท่านใดสนใจนะครับ เสื้อนะครับก็จะมีไซส์ L กับ เอ็กซ์ แอล นะครับท่านใดสนใจติดต่อเข้ามานะครับ เพื่ออ่าเป็นนะครับค่าเดินทางสำหรับการเดินทางถ่ายทำของผมนะครับท่านใดที่อยากสนับสนุนช่องผมนะครับถ้าช่องผมดีมีประโยชน์มีสาระก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ นี่เลยนะครับพังสุภาพเป็นช้างแดงแล้วครับตอนนี้ ทำอะไรก็แปลกๆไปแล้วนะครับ แม่สุภาพนะครับ ต้องรอลุ้นนะครับรอลุ้นกันนะครับว่าจะ มีลูกไหมนะครับสำหรับ แม่พังสุภาพนะครับตอนนี้ก็ทับไปได้แปดเดือนแล้วนะครับ ดูท่าทางเขาทำอะไรครับนี่ อันนี้ก็ไม่รู้นะครับนี่ แปลกแปลกอ้าว ตกลงจะยืนกี่ขากันแน่ครับนี่ เขาทำอะไรเนี่ย นี่มันคืออะไร ท่านี้ก็มี เอา งงเลยครับ เล่นแล้วผมงงเลยเพิ่งเคยเห็น ขาหน้าอยากเป็นขาหลังนะครับขาหลังอยากเป็นขาหน้าซะแล้ว แบบนี้ก็มีนะครับ แม่พังสุภาพ รอลุ้นนะครับจะมีข่าวดีไหมนะครับ ต้องรอรับชม สำหรับพังสุภาพของเรา ช้างแดงครับตอนนี้เป็นช้างแดงเชือกอื่นเขาดำกันหมดนะครับ ว่าเล่น อ่า ไอ้ตรงกกหลักเขาตรงนู้นนะครับ ก็เลยเป็นสีแดง